สวัสดีครับนะ <coughs> ถ้านะครับพี่น้อง FC นะ แต่ความคิดผมมันมีในหัวอยู่แล้วตอนนี้ ถ้าศาลยกฟ้องปั๊บ ตายคืนแน่นอนครับพี่น้อง FC แล้วก็จะเสียสติสตังค์ด้วยทีนี้ มันจะเป็นเวรกรรมดังคำสาบานครับพี่น้อง เพราะอะไรครับ ไม่ได้ดังใจของตัวเอง และ FC ก็หายครับวันนี้ FC ก็จะหายด้วยครับพี่น้อง แล้วนะครับ คนที่อะไรครับ ตัดสินก็จะมีประสบการณ์ คุณปุ้ย คุณอาการหนักขึ้นเลยนั่นละ นั่นละ นั่นน่ะ นะ เขาจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ มีความรู้ มีก็หลายหลายอย่างหลายด้านนะ ไม่งั้นเขาไม่เรียกศาลสูงสูงขึ้นไปหรอกนะ แต่ยังไงก็มีการเห็นยงเห็นแย้งนั่นแหละครับพี่น้อง FC นี่แหละครับเห็นได้ชัดแล้วอาการมันหนักนะ มันบ่งบอกถึงอะไรก็จะ ความจริงมันก็จะแตกออกมาเรื่อยๆนะครับ ยิ่งจะเห็นพฤติกรรมและก็ธาตุแท้นะครับ มันออกมาเอง ที่ทำให้ FC ของตัวเองเนี่ยเอือมระอา ยิ่งได้เห็นได้ชัดเจนว่า โอ้ กูก็ไม่คิดไม่ฝันเนาะ ว่ากูจะได้เห็นอีเวรนี้มันอาการหนักขนาดนี้ ยิ่งจะเห็นธาตุแท้นะ พี่น้อง FC นะ
ทุกวันนี้น่ะ มาเรียกร้องขอให้กดติดตามให้ด้วยนะ
มาเรียกร้อง มาเรียกร้อง มึงเข้ามาแล้วก็กดติดตามให้กูด้วยนะ เพิ่นว่า โอ้ย ตายแล้วครับ บ่ต้องไป จำเป็นต้องไปบอกเขาดอก เขาจะกดติดตามให้เฮา เขาก็กดติดตามเอง
คือว่าบ่ว่าละแค่บ่ว่าละ
เออ คือบ่ได้คิดว่าสนใจก็กดติดตรงติดตาม
ตะกี้คือว่า
ฮะ
บ่ได้สนใจ
บ่ เอ้า บ่สนใจละขายของบ่ได้ก็จะมาเฮ็ดยูทูบล่ะครับบัดนี้
มาเอารายได้ยูทูบ
จะเอารายได้ยูทูบแล้วก็ไปแซะเขาแล้วเรื่องน้ำประปงประปาแล้วบัดนี้ เห็นบ่ล่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพิ่นว่า โอ้ย ตายแล้วเนาะ โอ้ย โทรศัพท์ก็โทรศัพท์เขาเนาะ
ถามเข้ามาเลยค่ะ จะได้เปิดกะโหลกให้
ถามมาเลยครับ ถามไปถามมาจะปฏิบัติเอาแล้วครับ
<laughs>
เอาไป เอาไป
เป็นพนักงานสอบสวนเหรอคะ บัดนี้
เอาไปเก็บเลยค่ะ
ตอบบ่ได้
คุณเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนหรือเปล่าคะ คุณมีสิทธิ์อะไรมาถามคะ
ตอนแรกบอกว่า
โอ้ย
ถามได้เลยค่ะ ตอบ
ของบอก ของบอกเขาถามเขาก็ถามไปเนาะ
ฉันไม่ตายค่ะ
เออ ใช่ไหมล่ะ เออ <laughs> ปกติคดีนี้ถ้ามีหลักฐานชัดเจน นักกฎหมายทุกระดับจะเห็นพ้องกัน แต่คดีนี้อย่าว่านักกฎหมายเลย แม้แต่ท่านอะไรเนี่ย ระดับสูงยังเห็นแย้งเลย ใช่นะ พี่กอมีสวัสดีครับนะ พี่แอนสวัสดีครับนะ มันเป็นแบบนี้ไง
ทั้งนักวิชาการทั้งนักกฎหมายมันเห็นต่างกันเยอะมาก คือมันไม่ไปในทิศทางเดียวกันอะ ถ้าปกติถ้าสมมุติว่ามันชัดเจนนะเนาะ มันก็
ใช่
สรุปได้เลยว่า เออ
มันไม่เป็นในทิศทางเดียวกัน มันแย้ง มันเห็นแย้งกันไงครับ พี่น้อง FC เอ้า ทำไมก็ไปตัดสินจังซั่นวะ เอ้า คือบ่ยกประโยชน์ให้เขาล่ะ มันเหตุแห่งความสงสัยซื่อๆ มันบ่ชัดเจนแหม สงสัยแล้วมันบ่มีดีโด่งดี บ่มีหยัง บ่มีหยัง เอ้า ก็ยกประโยชน์ให้เขาไปเลยแหละ แม่นบ่ล่ะ เหมือนกับหลักฐานบ่เพียงพอนะ เข้าใจบ่ มันบ่เพียงพอครับพี่น้อง FC มันบ่หนักน่ะนะ
มันบ่เป๊ะ
มันบ่เป๊ะแหม แต่ว่าพยานก็บ่ได้เห็นว่าเขาอุ้มเขาอองไป เห็นแต่ว่าอยู่จุดนั้นจุดนี้
ถ้าไม่มีอย่างหนึ่งก็น่าจะอย่างหนึ่ง อันนี้แบบว่า
นั่นไง
อย่างถ้าไม่มีอย่างหนึ่งก็คือ ไม่มีหลักฐานอื่นก็น่าจะมีประจักษ์พยานอะไรอย่างเงี้ย แต่บัดนี้ประจักษ์พยานก็เป็นประจักษ์พยาน ไม่ใช่ประจักษ์พยานไหม
ไม่ใช่ เป็นพยาน ไม่ใช่ พยานบอกเล่า
บอกเล่า พยานอันนี้ไหม ต้องได้จ่อจิ๊กซอว์จังสิเข้าใจนะ
นี่นะคะ คดีนี้นะคะ มันก็เหมือนจิ๊กซอว์ค่ะ มาต่อกันต่อกัน เพิ่นก็ยังเว้าอยู่เด้ เพิ่นว่า มันเหมือนจิ๊กซอว์ค่ะ คดีนี้ เราก็มาต่อกันต่อกัน มาเชื่อมโยงกันนะคะ
จิ๊กซอว์ 500 ชิ้น
มันยากค่ะ เรื่องนี้ค่ะ นะ มันยากค่ะ มันสิไปต่อจังใดครับ สิไปต่อจังใด เอา ต่อแบบใด เอา กูถามมึง ต่อยังไงมันก็มีช่องโหว่อยู่แล้วนะ มันต่อไปบ่ได้นั่นแหละ มึงสิไปต่อเอง มึงมโนเอาเองนะ ได้อยู่ดอก นั่นน่ะนะ นะ ขนาดเลยนะ พยานก็ยังไม่รู้ว่า อ้าว ใส่เสื้อสีหยัง สีหยัง แม่นบ่ วันนั้นน่ะ แม่นบ่ล่ะ
ไม่ ถ้าเห็นว่าเขาอุ้มไป
นั่นแหละ
จูงไป แบกไป โอ้ย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะยังจะไอ้นี่อยู่นะ
มื้อนั้นข้อยเห็นแล่นขึ้นเทิงภู อองใส่กระสอบ อองใส่หลัง อุ้มแล่นไปเลย ใส่โม่งแล่นขึ้นไปลิฟต์ ขึ้นไปทางนี้เหรอ นี่ แล่น บ่เหิงก็แล่นลงมาอีก บัดนี้แล่นลิฟต์เข้าเฮือน นั่นล่ะครับพี่น้อง FC นะ
มันก็ยัง
นั่นล่ะ นั่นล่ะ มันเป็นตาเชื่อได้บัดนี้ นะ <laughs> แล่นขึ้นไปหน่อยนึงบัดนี้ นะครับ จักเอาหยังมา บ่เห็นถุงปุ๋ยแล้วบัดนี้ แล่นลงมา แล่นลิฟต์เข้าเฮือนเลยบัดนี้ <laughs> มันเป็นจั่งซั้นไดครับ นี่แหละครับนะ เขาถึงเห็นแย้งไงครับ มันไม่ได้ความสงสัยซื่อๆ
เห็นแค่มาตอนเช้า เอ้า เขาก็มา เขาก็มีหน้าที่อัน
เขาก็มีหน้าที่ของเขาเนาะ แม่นบ่ล่ะนะ <laughs> เขาก็สิคุยกันละมา เขายังไปกรีด แม่นบ่ล่ะ <laughs> ว่าพื้นยางกัน เขาก็คุยกันกับเจ้าของสวนแม่นบ่ จะขนได้ขนเข้าไป มันก็แจ้งจับอีกแล้วเนาะ แม่นบ่
แจ้งบุกรุก
แจ้งบุกรุกเขาอีกละแม่นบ่ เขาก็คุยกันแล้วล่ะ ก่อนนั้นเขาก็กรีดมาแล้วแม่นบ่ มันหน้าเฮือนเขาแม่น เขาจะเข้าไปหยัง เราก็คุยกันแล้วเนาะ สวนยางก็ได้แม่นบ่ เขาตกลงกันแล้วว่าจะให้กงให้กรีดกันแม่นบ่ นะ นะ มันเป็นแบบนั้นไงครับพี่น้อง FC นะ <laughs> มันเป็นแบบนั้นนะครับพี่น้อง FC นะ อันนี้ข่อยขึ้นไปเรื่อยครับ ยกแน่นอน
เออ เขาเข้าไปถามหาแรงจูงใจยังตอบเขาไม่ได้
ตอบก็บ่ได้ครับพี่น้อง FC
จำเลย จำเลย
เอ้า
มันเป็น
ก็เจ้าของแล้วแม่นบ่ครับ เป็นโจทก์ก็ต้องหาว่า
ตั้งมาแหละเนาะว่า
เป็นแรงจูงใจอะไร เอ้า คุณตอบไม่ได้ก็อะไร ก็ยกประโยชน์ให้เขาไปแม่นบ่ มันบ่มีแรงจูงใจแม่นบ่ คนเฮาที่จะทำความผิด
ใช่ คือฮู้จักแค่ว่า อันถ้าเป็นคดีนะคะ โจทก์จะต้องเป็นคนนำสืบ คือฮู้จักอยู่
นั่นไง
มาจะนี่ไปให้ไปถามจำเลย จำเลยมันสิตอบสติ
โอ้ย แม่นบ่ครับ ก็จะไปตอบ
มันสิไปกล่าวหาเขา ถ้าสมมุติว่าโตเฮ็ดเด้ ตามโตสิตอบบ่ว่าโตเฮ็ดเฮ็ดหยัง
โอ้ย บ่แล้ว
ว้า เขาปฏิเสธสู้อยู่เนาะ
ไง
เป็นบ้าบ่
สิไปจ้างทนายสู้หาสิแตกหยังเนาะ นั่นสิไปเว้าว่าเจ้าของเฮ็ดเนี่ยก็บ้าเท่านั้นแล้วเนาะ อ้อ นะ แม่นบ่ล่ะ ไทม์ไลน์ก็อะไรนี่ ไม่น่าก่อเหตุได้ อ้าว ก็ยังว่าสิเป็นพยงพยานให้กันเนาะ แม่นบ่ล่ะ
ไทม์ไลน์ก็เวลามันกี่
มันกี่นาที มันเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง
แล้วอีกอย่าง FC นะ ณ สถานการณ์ตอนนั้นน่ะ มันตั้งแต่เช้าแล้ว
แต่เช้าแล้ว
เหตุมันเกิดแต่เช้าแล้วนะ
แต่ว่า
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงได้มายึดเวลา
เอา ยึดเอาจากไหน ยึดเอาจากโน้ตบุ๊ก
นั่นแหละ
ตัดตอนไหนนี่นะ มายึดเอาตรงนี้ไง
เช้ากว่านั้น
มันเกิดก่อนหน้านั้นแล้วนะครับพี่น้อง FC แต่มายึดเวลาเอาจากอันนี้ เอาตรงไหนมายึดจากตรงนี้ ว่ามันตัดไปตอนไหน เอา จักมันไปยามใดบัดนี้ นั่นไงครับพี่น้อง ถึงกูรีกูจอหาทีนี้ ถึงมายึดเอาเวลาโน้ตบุ๊กนี่จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่ นะครับพี่น้อง FC มันไปก่อนหน้านั้นแล้ว
คนในบ้านเขาก็เว้าหลายคนอยู่ว่าตั้งแต่เช้าพุ้นได๋
ไหนก็ตั้งแต่เช้าเลยเนาะ แต่ว่าตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านพูนบ้านอันนั้นเขาก็ประกาศแม่น 9 นาฬิกาเลยติ เพิ่นสิแล่นไปพู้นได้บัดนี้นะ พาเดียวไปนั่นแล้วครับพี่น้องเอ้ย บัดนี้ มันเป็นจั่งซั้นเด้อ บัดนี้รถมอเตอร์ไซค์ก็วุ่นวันวุ่นวันแล้ว บัดไปลูก
คนก็วุ่นวันวุ่นวันคือกันแหละ คันว่าเอาไปช่วงเวลานั้น มันต้องมีคนเห็น
โอ้ย บ่เห็นบ่ได้ดอก บ่เป็นไปบ่ได้ครับพี่น้องเอฟซี มันต้องมีคนเห็นล่ะ มันต้องมี
ข่อยก็ขี่รถไกลก็ โอ้ย คนเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่
เนี่ย นะ
มันบ่แม่น
คนแบบคนซ้อมแต่ละคนแปลกหน้าแฮงเต็กเด้อครับพี่น้องเอฟซีนะ มันบ่ได้คือมันเมืองนะ มันบ่ได้เมือง อยู่ในเมืองในนาเด้อ ก็บ่ได้สนใจไปเด้อ นั่นน่ะ
เจ้าหน้าที่ยังบ่ลงเด้อ
เออ